เพิ่งเขาพ่อกับแม่ปีนี้ครับผม ใส่รถเกียวเอาเลยนะครับแล้วก็จะเอามาเทให้เลย จักบาทแล้วพ่อ ให้เราตีราคากัน เดี๋ยวจิตใจพ่อกับแม่ผมตอนนี้เพิ่นว่าตากหน้าบ้านย่าครับผม ย่าข้างบ้าน เฮียเฒ่า
มันขับได้มันขับเขาต้องใจก็ได้
ส้มเม็ดเขาก่อน ได้หน่อยก็ได้หลายพ่อนี่ซ้ำนี่
หลายน่าเห็นหน่อยนึง
โอ้เม็ดงามเลยนี่
น่าสีไร
นาซีไรครับ ลูกเห็ดข้าวเจ้า พอเห็ดสวนมันเบิดสั่นแม่ว่า ตากจากมือประเทศนี่
แห่งบ่กำหนดเวลา
จนแห้งบ่กำหนดเวลาผมเดี๋ยวได้ว่างเดี๋ยวสิเอิ้นว่า
ตากดน
ยามนั้นหายสอบแบกขึ้นเล่าแล้วครับประเทศนี้ มองสิยาก ขนาดแม่นอยู่ข้างหลังอะ ข้างหลังกับแม่นครับผม นาซีไร ขายได้พ่อหาร้อยวันละพ่อตัวหาบาท <laughs> มันขายได้พ่อหาร้อยวัน โอ้ยโอ้สัน <laughs> ผมมีขายเพียรครับผมแต่ก่อนมันขายอยู่สมัยก่อน ยามสิเอา อืมเดี๋ยวสิกินซื้อว่าซั่น แต่สมัยก่อนคันยามสิเขาไม่เข้าไปในเหล้ามันจะขายเขาเก่าออกแล้วสมัยแต่ก่อน โอเคครับนี่แหละครับผมเฮ็ดหน้าสมัยซุมื้อนี้ จักตอกอย่างดีเพิ่นว่าสิเกี่ยวโอ้มีคนเกี่ยวให้แล้ว มีไผเกี่ยวให้แล้วซุมื้อนี้ครับผมเอาออกใส่บ่วงเลยมื้อแลง ถือบ่วงไปแล้วพุ่นมีน้ำแข็งพร้อมโอ้สุดยอดครับผม อากาศลมหนาววอยๆมาแล้วครับผม
หนาวบ้าร้อนจะตาย
โลละเจ็ดสิบบาท มากกันละครับ
วันก่อนหกสิบวันนี้ขึ้นอีกแล้วบอก
<laughs> รถขายฟันนินครับ
เว้ย
ที่ที่โตใหญ่ๆอ้วนๆโลละเจ็ดสิบบาท
ครับ เจ็ดสิบบาทบางทีก็หกสิบบางทีก็หกห้าครับผมแล้วแต่ลมมือ
อยากก็ได้ ปลาที่ที่โตใหญ่ๆอ้วนๆโลละเจ็ดสิบบาท
ตัวตัวใหญ่ดีอีหลีครับผมเขื่อนลำปาวเรา นะครับ เครื่องในไก่ ต้องต้ม น้ำซุปเดือดๆก่อนครับผมดับคาวแล้วก็สุกทั่วถึง นี่ครับวันที่สี่ครับผม ยังไม่ได้กินเหล้าครับผมกินแต่ข้าวจนอ้วนแล้ว เพราะว่าเบรกฉีดวัคซีนครับผม ฉีดวัคซีนเมื่อวาน
มาฉีดปุ๊บกินปั๊บเลย
<laughs> ผมว่าจะกินพรุ่งนี้แล้วครับผมจะพักสักสองวันก็พอ
ดูนี่มันจะเป็นยังไง มันก็ไม่เป็นอะไร
<laughs> นี่ถ้าคนร่างกายดีก็ไม่เป็นไรแล้ว แต่ผมเจ็บเจ็บแขนอยู่ตรงที่เสียบ
มันก็เจ็บอยู่ทุกคนนะละเพราะว่า
เข็ม ครับ เนาะ
ฉีดใหม่ๆ
อืม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ โอ้
เครื่องเรา
น้องก็นิสัยดีสวัสดีครับมาเลย
เดี๋ยว
เอา
เออ
เอา
บุหรี่ ผู้ร้านขายกับข้าวมันจะมาซื้อบุหรี่
เอาแต่ต่อใครดิ
มันเดี๋ยวดูก่อนกูหมดหรือยัง
ไฟอ่อนๆครับที่แรก
อย่าไฟแรงนะครับมันจะไหม้นะครับ
ครับผม
มันต้องคั่วให้พริกหอมก่อนนะครับ อย่าไปใส่ไฟแรงครับเพราะว่า มันจะดำครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ นี่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ถั่วตามนะครับ ก็เหยาะน้ำซุปหน่อยนะครับ
เปิดออกมาอุ่นเลย
แล้วก็เร่งไฟครับ
หอม เร่งไฟแล้วครับผม
แล้วทีนี้ก็ปรุงนะครับ
แกงใส่ถั่ว สูตรน้ำเพิ่มของผมรับรอง ประทับใจ น้ำปลาซอสรสฝาเขียว น้ำตาลมาเลยครับผม
อย่าใส่เค็มมากนะครับเพราะพริกแกงก็เค็มนะครับ
ระวังเค็มนะเพิ่มบอก น่ากินขึ้นมานะครับผม สีเหลืองอุ้ยหุยพริกแกงใต้ในหัว ขอบคุณในหัวใจดีหมดหรือยังอยากได้บอกมานะ กินเยอะๆเลยครับผม จะได้สั่งมาอีกครับผม เพิ่นบอกถ้าหมดสั่งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง จบได้ที่เดียวดีครับผม พริกแกง ทำอะไรก็อร่อยแล้วก็ง่ายครับ ทำเมนูพวกกิ้งผัดเผ็ดนี่โห จบในที่เดียว รุนแรงจริงครับผม เรียบร้อย
พอแล้วครับเปลืองแก๊ส
ครับ ไข่คำนกไปหยอกกัน โอ้ยมาแล้วครับผม ทีเด็ด เครื่องในไก่ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวครับผม ซุปร้อนๆ ไข่ดาวเยิ้มๆใส่แต่ซอสพริกลงไปเลยครับผม เดี๋ยวค่อยเหยาะพริกน้ำปลาครับผมเพราะว่าพริกแกงใต้นี่ เผ็ดร้อนครับผมรุนแรง แต่บักทั่วที่เป็นบักทั่วบานเฮาหน่อยผมบักทั่วเสียนทั่วพุม แข็งๆแต่มันนัว สวัสดีครับผม เสียงแต่ตรึดพอดีครับฤดูนี้เขาจะค้นเขาครับผมสีเขาแล้วอะ เอาเขาขึ้นเหล้าเอามาตากในบ้านนี่ครับผม แต่แม่ก็กำลังตากกันครับ เบิ่งตับมันมัน นี่เขาก็พริกแกงไต้ขนาดใดครับผม เอออย่างมากมายมหาศาลครับผมบอกเลย โรยลงไป หวาน จับมากเลยผม คือว่า ตับไต ไก่ กลับมาก พริกแกงใต้ในหัวครับผม โลโก้นี่ครับผม เครื่องแกงใต้ในหัว อาจจะเป็น แกงเผ็ด ตับแห้งเขากันครับผมสุดยอด มัน แซ่บมากจริงครับ มีโหระพามาตัดแบบ เป็นมะกรูดด้วย สุดยอด แซ่บมากครับผมเมนูนี้
นายทองดวงแก้วนุกะและเลขานุการนายชูยงเชิงคงสุข แปดพฤศจิกายนเข้าคูหา อย่าเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่ง และที่องค์อาจใหญ่แน่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำราญ
ช่วงนี้เลือกตั้งครับผมนะ
ทำงานเป็นทีม ยึดมั่นหลักธรรมาภิบาล
อบตนายกอบตครับ
วางโครงการที่เป็นจริงไม่ทิ้งประชาชนพร้อมขอเสนอนโยบายน้ำต้องไหลไฟต้องสว่าง หนทางต้องดีน้ำประปาดีทุกหมู่บ้านการศึกษาก้าวหน้า
จะได้ยินเบอร์หนึ่งเบอร์สองเหมือนครับแถวเสา บกแตกเดือคุณ เสียงรถโฆษณา หาเสียง โครงไก่แบบดังๆ ลองครับผม เครื่องในไก่ตับไก่นะครับ ผัดพริกแกง มันมันหอมหอม ดึงอุยหุย แซ่บมากเลยสุดยอด คลุกให้เข้ากันครับมันจะได้แบบอีกมิติหนึ่งครับผม แซ่บมากเลย ถ้าเป็นผัดกะเพรานี่ยิ่งอะแซ่บตั้งสิก็สุดยอดเทือนครับ ออกมาเหมือนข้าวหมกไก่เลยเรื่องอุยหุย แห่งเด็ดบัดทีเครื่องในด้วย ความเผ็ดร้อนไปในตัว ข้าวมันเย็น อืม พยายามจะอีแตนเบือนโน้นไปแล้ว มันเป็นหม้อพอดีอยู่เนี่ยครับงานคำไหนก็บึ๊บบึ๊บบึ๊บเนี่ย แซ่บมากไม่รู้เนี่ยชอบมั้งครับผม เครื่องในไก่ ผัดพริกแกงเสถั่วอู้